กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะวันนี้ผมม่อนดีวีนะวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวปืนนะซึ่งจะเป็นปืนซีรีส์ PBTN นั่นเองนะฮะตามที่เห็นในวิดีโอเลยนะฮะนี่ ซึ่งปืนนี้บอกเลยว่าสเปคปืนแม่งโหดทุกปืนเลยนะ รวมถึง AUG A3 Blue ด้วยนะฮะก็อยู่ในซีรีส์ PBTN นั่นเองนะฮะ มีหน้ากากด้วยนะสำหรับซีรีส์หน้ากาก PBTN หลายคนอาจรู้ดีนะฮะ นี่แต่มันใช้ชื่อว่า AUG A3 Blue นั่นเองนะสำหรับ AUG ของเรานั่นเองนะเห็นไหมฮะ อาจจะว่าจะชื่อ AUG A3 PBTN ก็ได้ฮะแต่ในที่นี้จะใช้ชื่อว่า AUG A3 Blue นั่นเองนะฮะสเปคเพิ่ม power กับความแม่นยำนะสำหรับ AUG Blue นะฮะหลายๆคนอาจรู้จักในชื่อนี้นะฮะเป็น AUG ในตำนานชนิดหนึ่งนะฮะที่หายากมากนะฮะตอนนี้ต่อมามาดูนี่นะฮะ FAMAS G2 Commando PBTN นะฮะซึ่งมันต่างจากตัวเดิมยังไงก็คือ มันเพิ่ม power มานะสำหรับเจ้าซีรีส์ PBTN นะเนี่ยเห็นไหมฮะ เจ้านี่จะแรงกว่ารุ่นแบบ original นะฮะโอ้โหคือแบบมันไม่ได้ย้อมแมวนะฮะคือมันเพิ่มสเปคมาเลยนะสำหรับซีรีส์ PBTN นะฮะโหดแม่งทุกปืนเลยฮะเนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้ก็ FAMAS นะฮะ เป็นไรเฟิลจู่โจมชนิดหนึ่งนะฮะ ต่อมา P90 PBTN นะนี่ ซึ่งว่าง่ายเลยซีรีส์นี้น่าจะเพิ่ม power มา1หน่วยทุกปืนเลยนะฮะที่อยู่ในซีรีส์นี้นะฮะมี P90 ด้วยนะฮะ สำหรับซีรีส์นี้กระสุนยัง50อยู่เลยนะฮะซึ่งเป็นปืนเก่าแก่เหมือนกันนะเนี่ย นี่นะต่อมา Kit Super V PBTN นะฮะโอ้มี kit ด้วยนะฮะน่าจะเพิ่ม power มา1หน่วยนะเป็น22นะฮะเนี่ย ตามนี้เลยสเปคนะฮะ ซึ่งซีรีส์นี้มีจู่โจม2ก็กลเบา2นั่นเองนะฮะสำหรับซีรีส์ PBTN นั่นเอง ต่อมามาดูหน้ากากสุดโหดอีกนะฮะโคตรโกงฮะหน้ากากนี้บวก power 10 แล้วก็ defense 10 นะฮะนี่ยังไม่รวมเกราะกับหัวกระสุนนะฮะโอ้โห ว่าง่ายซีรีส์นี้มันทำมาเพื่อ โคตรโหดชัดๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะในแต่ละปืนนะฮะ ไปกันเลย ปืนแรกก็ AUG S3 Blue นะฮะหรือ PBTN นั่นเองนะฮะแต่จะใช้ชื่อว่า Blue นะฮะจะเป็น AUG ลักษณะอย่างนี้คงไม่ต้องพูดมากนะสำหรับ AUG นี้แหละคนอาจเคยเล่นและเคยเห็นแล้วนะฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะจะเป็นเหมือน AUG ธรรมดาแล้วก็มีสีข้างๆเป็นสีม่วงนะฮะ Blue ย่อมาจากสีอะไรวะสีฟ้าสีม่วงวะ <laughs> ลำกล้องมีการผิดพลาดนิดหน่อยนะคือมันมีการผิดพลาดอะเวลาเล็งไปแล้วมันเป็นลำกล้องของ FAMAS นะฮะ แต่หลายคนอาจจะเคยเห็นนะฮะเวลามัน quick scope ซูมไปมันจะเหมือน AUG ธรรมดานะฮะสำหรับตอน quick scope ของ AUG S3 Blue หรือ AUG S3 PBTN นั่นเองนะฮะ จัดว่าเป็น AUG หรือว่าอาวุธที่หายากนะฮะในยุคนี้นั่นเอง ต่อมาถึงไรเฟิลจู่โจมอีกตัวหนึ่งคือเจ้า FAMAS G2 Commando PBTN นะฮะแต่เจ้าปืนนี้ไม่ได้ใช้ชื่อว่า Blue นะฮะนี่จะเป็นลักษณะเหมือนสีม่วงนะฮะนี่เห็นไหมฮะไอ้สีม่วงสีฟ้าวะ หรือสีน้ำเงินวะเอ้ย Blue ย่อมาจากสีน้ำเงินนี่พูดผิดขออภัยด้วยนะ <laughs> นี่นะฮะโอ้ซึ่งไม่มีการย้อมสีนะฮะเอ้ยมีดิแต่เพิ่มสเปคปืนขึ้นมาคือ power บวก1นะฮะสำหรับซีรีส์ PBTN นะฮะ โอ้โหอย่างนี้นะแต่เจ้าซีรีส์นี้ก็มีมานานแล้วนะฮะแต่ยังไม่ลงขายในไทยเลยนะฮะ ก็ไม่น่าจะลงขายแล้วนะสำหรับเจ้าซีรีส์ PBTN นะฮะ ซึ่งเป็นปืนที่ซีรีส์หรือว่าโกงมากแล้วนะเจ้าซีรีส์นี้ power ปืนนี่บวก1หมดเลยนะฮะ ซีรีส์นี้มีปืนจู่โจม2ตัวนะจะมีอาร์คกับ FAMAS นั่นเอง แต่อาร์คนี่ก็ถือว่าจำหน่ายในไทยแล้วนะฮะแต่พวก FAMAS นี้ยังไม่มีจำหน่ายในไทยเลยนะฮะ หรือจะไม่ถูกจำหน่ายเลยก็ว่าได้ ต่อมามาดู P90 นะปืนกลเบาอีกหนึ่งชนิดนะฮะที่อยู่ในซีรีส์ PBTN นะฮะนี่ ตามนี้เลยฮะสีจะเป็นเหมือนสีน้ำเงินนะฮะ นี่โอ้โห นะฮะน้ำเงินอ่อนแต่เหมือน P90 ธรรมดานะความรู้สึกนะฮะลำกล้องตอนส่องไปมีการผิดพลาดนะฮะหรือตอน quick scope แบบซูมไปมันจะเป็น FAMAS นะพี่เลยไม่ขอซูมให้ดูแล้วกันนะฮะ นี่โอ้มีการเพิ่มน่าจะเพิ่ม power มา1หน่วยนะสำหรับ P90 PBTN นะฮะ แต่เหมือน P90 ธรรมดาเลยนะฮะด้านบริเวณด้านบนเนี่ยแต่ด้านล่างมันเหมือนจะเป็นสีน้ำเงินแทบจะหมดเลยนะฮะซีรีส์นี้ก็ไม่เน้นสีมากมายฮะน่าจะมีแค่สีน้ำเงินนะฮะก็ดูไม่ค่อย รกหูรกตานะว่าง่าย <laughs> แต่กระสุนยัง50นัดอยู่เลยฮะซึ่งปัจจุบัน P90 แบบใหม่ที่ย้อมสีมาใหม่ๆนี่กระสุนจะมี80นัดนะฮะแต่เจ้า P90 PBTN นี่จะมีกระสุนอยู่แค่50นัดเท่านั้นนะฮะถือว่ายังเป็นปืนเก่าปืนแก่อยู่นะฮะ <laughs> สำหรับปืนนี้ก็ยังไม่มีจำหน่ายในเซิร์ฟไทยเลยนะฮะ ปืนกลเบาอีกหนึ่งตัวก็คือ Kit Super V PBTN นั่นเองนะฮะโอ้โห ที่เด็ดของซีรีส์นี้เลยนะฮะเนี่ยผมชอบเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมฮะ จะเป็นเหมือน kit สีน้ำเงินนั่นเองนะฮะบริเวณด้านบนจะเป็นเหมือน kit ดำนะฮะเห็นไหมฮะผสมผสานกันนะฮะแถมบวก power มา1หน่วยนะฮะสำหรับ Kit Super V PBTN นะฮะ สำหรับเจ้า kit นี้ก็ยังไม่ถูกจำหน่ายนะซึ่ง PBTN ก็น่าจะเป็นงานของการแข่งขันของ ค่ายก่อนนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็ปัจจุบันก็ยังไม่มีการแข่งขัน PBTN เลยนะฮะเจ้าปืนพวกนี้เลยน่าจะหายสาบสูญไปแล้วนะฮะก็เหลือแต่ AUG Blue นะฮะหรือใช้ชื่อว่า AUG Blue นั่นเอง พวก kit นี้ก็มีการเพิ่มสเปคปืนมา1หน่วยนะความแรง1หน่วยนั่นเองโอ้โห น่าได้อะน่าจะเอามาขายเนาะ แต่อย่างว่านะปืนโกงมากฮะหน้ากากยังโกงนะฮะหน้ากาก PBTN นี่ถือว่าบวก power 10 แล้วก็ defense 10 เลยนะฮะนี่ยังไม่รวมก่อกับนักเอ้ยทุยนี่ยังไม่รวมก่อกับหัวกระสุนนะฮะโอ้โห จัดว่าเด็ดจริงๆนะสำหรับซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่มีปืนโกงทุกปืนเลยนะฮะ แรงทุกปืนว่าง่ายนี่ฮะรวมก็มีอาร์คนะฮะฟาร์มาร์ นี่แล้วก็ P90 แล้วก็คิสซูเปอร์วีนะฮะ ในนี้ก็คือซีรีส์ PBTN นั่นเองนะฮะ เป็นไงฮะชอบใจกันหรือเปล่านะหากชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับบ๊ายบายไปจริงๆแหละ